แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ อบต.น้ำชำ อำเภอสูงเม่น ปลูกต้นไม้และปล่อยปลาวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นายศิวัช ฟูบิน นายอำเภอสูงเม่น เป็นประธานเปิดโครงการรักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดิน กิจกรรมปลูกต้นไม้และปล่อยปลา วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ อ่างร่องผา ตำบลน้ำชำ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อสม.ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง โดยมีนายสำราญกองโกย นายกอบต.น้ำชำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน นายสำราญเผยว่า วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา รวมทั้งเพื่อสนองแนวทางตามพระราชปณิธานในการที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศสิ่งแวดล้อม อันจะเป็นแนวทางในการที่จะส่งเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนในพื้นที่สำหรับการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้ได้พร้อมใจกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่ 4 กิโลเมตร โดยจะปลูกพันไม้ท้องถิ่นประกอบด้วย ต้นชมพูพันทิพย์ ตะแบก อินทนิน รวมจำนวน 250 ต้น โดยหลังจากนี้ชาวตำบลน้ำชำจะร่วมกันดูแลบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ต้นไม้ทุกต้นได้เจริญเติบโตงอกงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวและจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่จะรักษาสมดุลทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และช่วยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์บริเวณเขตพื้นที่นี้ต่อไป อีกทั้งยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาด้วยค่ะ
รักป่ารักษาแผ่นดิน กิจกรรมปลูกป่าและปล่อยปลา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาอ่างร่องผา เพื่อส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายกิจกรรมที่จะดำเนินการในพื้นที่นะครับวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งบางกิจกรรมที่อาจจะต้องใช้งบประมาณ รวมถึงเรื่องการขออนุญาตหรือใช้งบประมาณที่ มากกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องไปบรรจุในแผนและการมีแผนการในการดำเนินการขับเคลื่อน ซึ่งเราจะดำเนินการ เป็นพื้นที่สันทนาการเพื่อที่จะให้พี่น้องของ ทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้าร่วมดำเนินงานในวันนี้และขอให้การดำเนินสาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันนี้ณ บัดนี้ครับ
ท่านสจ.เจริญสมปานนะเจ้า ขอเชิญ เอา สักน้อยนะเจ้าในที่มาที่ไปของโครงการในวันนี้นะเจ้า
ซึ่งต้นรวงผึ้งเนี่ยเป็นต้นไม้ประจำ รัชกาลที่10ซึ่งปลูกแล้ววันนี้ ทุกๆปีถ้ามันออกดอกมันจะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมพอดี ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เป็นวัน พระราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวของเราก็คือทุกคนต้นไม้ตัวเนี้ย จะผมมีบรรจุว่าใครไปปลูกก็คือว่า เราจะเชิญท่านนายอำเภอพา ทุกท่านร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งต้นนี้ไว้ในสถานที่แห่งนี้แล้วก็เขาจะมามันคอยดูแลรักษา และก็ดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องและให้มันเจริญเติบโตงอกงามใน
ท่านนะเจ้าน้องๆนักเรียนจะมีจุดตีปลูกต้นไม้อยู่เนาะเขาจะขุดหลุมไว้ให้แล้ว ต้นชมพูพันทิพย์จำนวน6ต้นนะเจ้าได้รับการสนับสนุนจากท่านผอ.ประสิทธิ์ท่าช้างเพื่อจะปลูกเป็นจุดเช็คอินของอ่างรองผานะเจ้า มีต้นล้านจำนวน200ต้นนะเจ้าได้รับการสนับสนุน
พอมาครับไปกันเนี่ย เอาเลยเอาเลยพอ
ปล่อยป่านะเจ้า
ดีแล้วมาดีแล้ว
ไปบนด้านบนอ่างนะเจ้ามีป่าหลงอยู่ ตรง เจ้าแม่พวงชมพูนะเจ้าเขาจะปลูกต้นจำปีจำปา ส่วน บริเวณด้านหน้าอ่างนะเจ้าจะเป็นต้นพญาเสือโคร่ง ของ ตำบลน้ำจำนะเจ้า พร้อมด้วยท่านนายอำเภอสูงเม่นนะเจ้าท่านนาย จะนำปลูกบริเวณด้านหน้านะเจ้าสำหรับ ท่านผู้นำ
เดี๋ยวถ้าฝนมาก็พอดีเนาะ เป็นแน่นอนก็ครับ
แน่นอนครับเป็นแน่ ตัวนี้ สมบูรณ์ครับแข็งแรงครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ห่วงยางวันนี้ผมมีน่ะ ขอบเลย หัวก็แล้วครับ กดแน่นๆเนอะ ใกล้ๆอย่างไอ้ ล่านะ